สุภาจาโร นั่นแม่ผู้ใหญ่บ้าน มาละ พี่ข้างหลังพี่ ผู้ใหญ่บ้านคนสวย บ้านดอนเพิง <coughs> อ้าวที่นี่เงียบเงียบเด้อบัดนี้เด้อ เงียบเงียบสักเล็กสักน้อย ในฐานะ ผู้เป็นเจ้าถิ่น ผู้เป็นเจ้าภาพอยู่นี่ พวกเฮาเป็นไต้แขก หลวงพ่อเป็นเจ้าภาพอยู่นี่ พวกเฮาทั้งหลายได้มาเยี่ยมเยียนมาทำบุญสังฆทาน เป็นสังฆทานหมู่ใหญ่ นำโดยท่านหัวหน้าเพิ่น ตุ่มลุ่มกันคุณพ่อคุณแม่ ลูกเต้าเล่าหลานข้าราชการพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ปลดเกษียณบ่เกษียณ มาโดยบุญ นี่ถือว่ามาโดยบุญ ผู้บ่มีบุญทั้งนี้ก็บ่มา ส่วนก็บ่มา ส่วนที่หนึ่งก็บ่มาที่สองก็บ่มาที่สาม จ้างก็บ่มาคนนี้บ่แม่นธรรมดา จ้างก็บ่มาไปบอกก็สิพาไปทำบุญวัดป่าวิเวกธรรมชาติมันก็สิจ้างดอกว่าแต่มึงเป็นบ้าบ่จิสิไปจ้างกูสิว่า <laughs> ที่ว่าจังซั่นดูได้นั่นคือผู้บ่มีบุญคันมีบุญร่วมกันล่ะปุ๊บโอ้ยสิไปไสบอกนี่เด้อเด้อน่ะ ส่งข่าวแน่ว่าจังซั่นเป็นจังซั่นอันนี้ถือว่าเรามาด้วยบุญ แม่นเหตุการณ์สิเป็นจังไดก็แล้วแต่คือหัวหน้าเพิ่นว่า ภัยสงครามจะเกิดขึ้น โรคภัยไข้เจ็บข้อโหวโควิด ห้าม บ่ให้ไปวัดไปว่ากันแล้วแต่ผู้ไปผู้เคยผู้มีบุญในใจรู้แล้ว อดบ่ได้อดบ่อยู่ ต้องไปจังสี่นะ ต้องไปจังนั้นก็ต้องไปคันว่าไปเฮ็ดบุญก็จะไป แต่จังว่าเห็นคนมีบุญมาหลวงพ่อก็ชื่นใจ มีความชื่นอกชื่นใจก็เลยอยากให้กำลังใจที่นี่อยากให้กำลังใจ ศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีอยู่ครบ ผู้ทำบุญก็ย่อมได้รับผลบุญ บาปก็เช่นเดียวกัน ผู้ใดเฮ็ดบาปบาปก็ส่งผลให้คือเก่า คือกันกับ เฮากินบักพริกนั่นแหละ ก็ส่งผลให้คือเผ็ด เฮากินเกลือก็ส่งผลให้คือเข้ม ฉะนั้นให้รู้จักเลือกเด้ ว่าเราจะเลือกทำอะไรดี ถ้ารู้จักแล้วว่ามันเป็นจังซี่ ทำบุญต้องได้บุญต้องมั่นใจความมั่นใจนี่แหละเพิ่นเรียกว่าศรัทธา มีศรัทธาอันมั่นคงในพระศาสนา ก็เลยตั้งใจเฮ็ดบุญตัวใดเป็นบาป ก็ไม่ต้องไปทำมันเพราะบาปจะส่งผลให้ คือความทุกข์จังสิเป็นต้น โลกทั้งหลายทั้งหลายทั้งหลายมันสิเดือดร้อนวุ่นวายเป็นอย่างมันจึงเดือดร้อนวุ่นวาย เพราะเขาขาดศีลธรรม ขาดคุณงามความดี มีกายเขาบ่ทำดีเขาทำบาป มีวาจาเขาบ่เว้าดีเขาเว้า ให้กัน ด่าให้กันเขาฉาบเขาแช่งเขาเว้า พูดโป้ปดมดเท็จมันก็เลยได้รับลักษณะจังสั้น จิตใจที่นี่ ที่เขาเดือดร้อนเพราะเขาคิดไม่ดีต่อกัน ทั้งอิจฉาทั้งพยาบาททั้งอาฆาตทั้งจองเวรทั้งอีหยังต่างๆนานาเป็นลักษณะจังสั้น นั้นคือทำไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดี ก็เลยส่งผลให้ไม่ดี นั่นแหละคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นก็อยากบอกพวกเขาทั้งหลายทั้งปวง การกระทำขอให้มันดี สิปรารถนาหรือบ่ปรารถนาก็แล้วแต่แต่ดีมันย่อมเกิดขึ้นเพราะเราทำดีแล้ว วาจาของเฮาก็คือกัน ฝึกพยายามให้มันออกจากปากนี่เป็นคำที่ดี ฟังแล้วโอ้ยจะเป็นตาฟังเนาะฟังแล้วโอ้ยจำไปชั่วตลอดชีวิต เป็นคติธรรมอย่างสิเป็นต้น การกระทำคำที่พูดจิตถ้าคิดดีรู้สึกว่าสบายใจได้สิบอกให้ สบายใจคิดดีก็เลยเป็นบุญ พูดดีก็เลยเป็นบุญ ทำดีก็เป็นบุญจังสิเป็นบุญ อย่าสิเอาผู้นั้นผู้นี้มาเปรียบเทียบเปรียบเปยอิหยังต่างๆนานา เราต้องใส่ปัญญาเด้ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านั้นต้องใส่ปัญญา หลายคนบ่ใส่ปัญญาแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ โอ้ยคู่มือนี่พระจะแม่นขี้หายขี้หายก็น้อยจะแม่นบ่อยากทำบุญเพิ่นว่าแกแม่นอีหลีบัดลังเทีย หลวงพ่อไป เมื่อวานนี่โอ้ยบ่อยากเว้าฟื้นเพิ่น <coughs> บ่เว้าดีกว่าเนาะ <laughs> องค์โน้นองค์โน้นองค์โน้นบ่ดีก็บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง องค์นี้ยังมีอยู่องค์นี้ก็มีอยู่องค์นี้นี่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 นั่งอยู่นี่ยังมีอยู่ นี่นี่มีให้ได้กราบให้ได้ไหว้ให้ได้ทำบุญทำทาน จังสิเป็นต้น แขวตัวนี้มันสิเป็นแมงมันปวดอันเขาพอถอนก็ถอนออก <laughs> บ่แม่นว่าไปถอนเล่มนี้เล่มนี้ออกหมดเด้บ่แม่น จังซี่นะเล่มมันดีๆที่ยำเขาได้ยังมีอยู่เอาไว้ จังซี่เป็นต้นนั่นนะ คือกันกับพระเจ้าพระสงฆ์ แม่นสิดีบ้างบ่ดีบ้างก็บ่เป็นหยังมันก็ต้องเป็นจังซี่อยู่แล้ว คนคือกัน คนก็คือกันนี่แหละผู้ดีผู้บ่ดีสีกากอบเราอยู่พูนบ่ดีก็เรียกของเราสีกาผู้นี่ดีอยู่นี่ดีอยู่นี่มาทำบุญทำทานนี่หลวงพ่อได้ชื่นใจอยู่นี่นะ <laughs> จังสี่เป็นต้นฉะนั้นพวกเขาทั้งหลายเด้อทำดีก็ย่อมดีนั่นแหละนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าฉะนั้นให้มีมนุษย์ธรรม มนุษย์ธรรมธรรมของมนุษย์สัจจะมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันสบายสบาย ธรรมะ รู้จักข่มใจตัวเองอย่าไปตามใจได้ ต้องมีสติสัมปชัญญะดีๆคิดดีซะก่อนค่อยทำคิดดีซะก่อนค่อยพูด นี่จากใจของเฮาธรรมะรู้จักข่มใจ